สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มาเข้าอีกมุมหนึ่งค่ะคุณนายตื่นสายเวลาว่างๆมาดูการปลูกคุณนายตื่นสายอยู่ในขวดในกระถางนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กชอบ ปลูกคุณนายตื่นสายสวยๆงามๆค่ะดูอันนี้ปลูกจากขวดติดแล้วดอกเริ่มบานแล้วนะคะ อ่า มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆวันละเล็กละน้อย อย่างวันนี้ก็จะมาปลูกใส่ขวดเห็นขวด <laughs> เป็นอีกวันหนึ่งค่ะมาสนุกกับการปลูกต้นไม้นะคะ มันมีขวดเหลือ ก็เลยเอามาใส่ดิน จะปลูกคุณนายตื่นสาย ชอบมากแม่ใหญ่แอ๊กชอบ ปลูก ดอกคุณนายตื่นสายประดับบ้าน เวลาว่างๆ ก็มานั่งปลูกอย่างนี้ค่ะปลูกง่ายๆเนี่ยขวดน้ำเปล่าๆอันนี้เป็น ขวดใหญ่หน่อย รถก็มานะคะอยู่หน้าบ้าน <laughs> ขวดใหญ่สองขวด จะเอาคุณนายตื่นสายมาปัก ก็จะไปแบ่งเอาคุณนายตื่นสายอยู่หน้าบ้านนี่แหละ <laughs> เนี่ย เอาก้านที่ ออกดอกแล้ว เด็ดเอาเลย เนี่ย ใกล้จะออกดอกก็เอาได้นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ออกดอกนะเนี่ย สวยงามนะคะ เนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กเลยชอบ อที่ใครเคยเห็นเคยดูคลิปเก่าๆเป็นกระถางที่แม่ใหญ่แอ๊ก เอ่อเอามาจากที่เขาตัดหญ้าเขาทำความสะอาดนะคะ ก็เอามาปลูก ปลูกแล้ว มันก็สวยดี เนี่ยก็จะเด็ดเอาเลยค่ะ ขยายพันธุ์ออก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหดจะตาย เด็ดออกไปแล้วจะสวยเอง เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ แตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ เนี่ย กำลังงามเลย ไม่ต้องกลัว เด็ดเอาเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ยอดใหญ่ยอดอวบยิ่งสวยเร็วเอาไปปลูก เนี่ยเดี๋ยวนะคะเนี่ย ดอกเริ่มบานแล้ว ดอกเริ่มบานแล้ว เนี่ยนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ก็ทำให้มันสวยขึ้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะปลูก เด็ดเลยค่ะหักออก เสียบปุ๊บ เสียบ เสียบลงไปเลยปลูกง่ายๆ เนี่ย อันนี้ก็เด็ดหักเลยค่ะ กรอบมากเลยนะเนี่ย ใช้มือหักไปเลย เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ถอดยอดมาใหม่ค่ะ เนี่ย สองสามวันก็ออกดอกแล้วแบบนี้ ปลูกไปเลย เนี่ย หักชึบ มันกรอบมากเลยค่ะ อ่า เนี่ย หักครึ่งเลย ได้เยอะ คุณนายตื่นสาย จะหมดฝนละเข้าหน้าหนาว เสียบเสียบปักปักไป เดี๋ยวก็สวยเอง เดี๋ยวจะพาไปดู อันที่แม่ใหญ่แอกปักไว้เรื่อยๆนะคะ ก็ทำวันละนิดละหน่อยค่ะ เวลาว่าง งานนอกบ้านมา มาหาความสุขในบ้าน <laughs> เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่แม่ใหญ่แอกได้ทำนะคะ เนี่ย เมื่อก่อน ทำเล่นๆ ถ่ายรูปไปลงเฟซบุ๊กไป มัน มัน มันยังไงไม่รู้ มันถ่ายทอดไม่จบน่ะ มันไม่ บางครั้ง มันไม่เคลื่อนไหว มันไม่อะไร ก็ เอามาถ่ายทอดทาง YouTube บ้าง ให้พี่น้องได้เห็น บางคนเขาก็เอา เอาไปต่อยอดนะคะ มีหลายคนทักเข้ามาเห็นแม่ใหญ่แอก เอ่อ ปลูกต้นไม้ประดับ มุมบ้านต่างๆ มันทำให้บ้านร่มรื่นสวยดี เขาก็ไปทำตามบ้าง พอเขาทำตาม เขาบอกเออ มันก็ทำให้ตัวเองอารมณ์ดีขึ้นมาเยอะนะ ก็ไม่ได้ทำทุกวันเนาะ ทำวันละน้อยละน้อยไปเนี่ย นี่วันนี้ก็เห็นเขาทิ้งขวด เขาทิ้งขวดไว้ นี่แหละ หน้าบ้านนี่แหละ ก็เลยเก็บมา เอามาปักชำแม่เอามานิดนึง เหลือละ เนี่ย ปลูก ปลูกถี่มากก็ จะออกเร็ว แต่ว่าอีกสักหน่อยรากจะออกไปทั่วเลย ก็ไม่เป็นไร ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว แค่นี้ ที่เหลือ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊ก็จะไปหาที่วางกับเพื่อนๆรวมกันไว้ เวลาออกดอกมาจะสวยสะพรั่งเลยนะคะ จะไปหาที่วางเหมาะๆค่ะ จะมาวางตรงนี้ เนี่ย จะมาวางตรงนี้ เนี่ย มีเพื่อนอยู่ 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 ตรงนี้ อ้าว หันก้นหันหัวไปคนละทางเลย เห็นไหม เนี่ย อันเดิม อันเดิมก็ขี้เหร่มากนะคะ อันเดิม พอมันติดแล้วสวยงามเลยค่ะ อีกสักหน่อยก็ออกดอก สักหน่อย ทำไว้อย่างนี้แหละค่ะ วันละนิดละหน่อย นี่ ขวดที่สองก็วางไว้ใกล้ๆกัน วางไว้ใกล้ๆกัน อ่า นี่ฝากซันตาคลอสเนี่ย ดูแลให้ด้วยนะซันตาคลอส เดี๋ยวให้เจ้าช้างมารดน้ำให้ นี่ออกดอกแล้วค่ะ อ่า นี่ออกดอกแล้วนะคะ ปลูกใส่แก้วก็ได้นะคะ กระถางเก่าๆเล็กๆ เอามาปลูกได้ผลนะคะ สวย อ่า เดี๋ยวให้เจ้าช้างรดน้ำให้ ให้เจ้าช้างรดน้ำให้ เดี๋ยวตักน้ำจากที่นี่ อันนี้น้ำประจำ เปลี่ยนบ่อยอยู่นะคะ เนี่ย รดผักบุ้งด้วย รดไป เนี่ย อ่า อ่า รดเนี่ย เจ้าช้างรดน้ำให้ชุ่มชื้นนะเจ้าช้างนะ คุณนายตื่นสายจะได้สวยๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน ตรงนี้มันเป็นรั้ว ว่างๆ มุมนี้ ก็จะทำไปเรื่อยๆ แม่ใหญ่แอ๊กชอบ ชอบคุณนายตื่นสาย ชอบไม้ประดับ ก็หามาปลูก แบ่งๆนี่แหละ ขยายจากนี่แหละค่ะ นี่เห็นไหม อาดูกระถางนี้นะ เอ่อ ยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้ เอ่อ โตเท่าไหร่นะ แต่ติดหมดแล้ว เอามาปลูกแรกๆก็โทรมๆ เมื่อก่อนนะปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งก็รุ่นเดียวกันนี่แหละ พ่อบ้านเขาไม่รู้ว่าแม่ใหญ่ปลูกผักบุ้งยังวางรวมกันไว้ เขาก็เลยเอาดินไป ครึ่งกระถาง ทีนี้ผักบุ้งก็ไปด้วย ก็เหลือผักบุ้งอยู่สองสามต้น ก็เลย เอามาปลูกคุณนายตื่นสาย เอา เอาคุณนายตื่นสายมาเหน็บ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 ไว้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าหน้าหนาวนี่สวยสะพรั่งเลย อ้าวเจ้าช้างขอบใจมาก รดน้ำให้แม่ใหญ่แอ๊กเนี่ย เจ้าช้างเขาจะดูแลทุกวันทุกวันพืชที่บ้าน ดอกคุณนายตื่นสายยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรมาใส่อีก เดี๋ยวจัดไปค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องปลูกไม่ให้เหลือนะคะ เนี่ยยังมีขวดอยู่แม่ใหญ่แอ๊กทำไว้เวลาว่างๆ ก็พอได้ปลูก เดี๋ยวจะเอาสักขวด อ่า ขวดไหนเอ่ย ขวดไหนก็ได้ แต่รู้สึกว่าจะพันกันอีนงตุงนางอยู่นะคะ จะเดี๋ยวเอามาเลือกเอาขวดเดียวค่ะ เอาขวดไหนก็ได้มันติดมา อ่า ก็จะตักดินใส่ เอาขวดนี้แหละ เนี่ยเวลาตัด ก็ไม่ได้ตัดสวยเท่าไหร่นะ แต่เวลาเวลาดอกไม้มันออกหุ้มแล้ว สวยมากเลยค่ะ แม่ใหญ่แอ๊กก็จะใช้เปลือกมะพร้าว ตัดเปลือกมะพร้าวสักหน่อย นะคะ ตัดเอา มะพร้าวก็ตัดใช้นิดๆหน่อยๆไม่ต้องใช้เยอะนะคะเปลือกมะพร้าว เนี่ย ระวังมือหน่อยนะ แต่แม่ใหญ่แอ๊กทำจนชินละ ระวังคัตเตอร์มีดบาดมือ เนี่ย ก็มัดให้เรียบร้อย จะได้ไปแขวนได้ ก็เอาเปลือกมะพร้าวลงไป ในขวดนิดนึง แล้วก็ เอาดินลงไปค่ะ วันนี้ได้ที่ตักใหญ่หน่อย หาที่ตักเล็กไม่เจอ หลายมุม สงสัยถือเข้าสวนใหญ่ เอาไปสลับกันไปค่ะเพื่อไม่ให้ดินมันแน่น เหตุที่เอาเปลือกมะพร้าวใส่ถ้าใส่แต่ดินมันแน่นอันนี้ดินจากร่มไม้ชายคาธรรมดา มันใบไม้มันเปื่อยมันไหลมากับน้ำนะเนี่ย อันนี้ก็ได้แล้ว อ่าเสร็จแล้ว กดลงไป นะคะ อ่า ก็จะ เอาดอกคุณนายตื่นสายที่เหลือ ปักปัก หักออกอยากได้เยอะๆเด็ดออกนี่ค่ะ ให้ได้เยอะๆสามท่อนเลย ไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย เนี่ยปลูก เอาความงามไว้ก่อนค่ะ อันนี้เอาสองท่อนก็พอ ถ้าไม่พอก็ไปเอาเพิ่มใหม่ ปักเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะถอด ยอดระยะออกมา อ่ะอันนี้ข้างนี้ ปักข้างนี้ด้วย ปักข้างนี้ด้วย อ่าไม่ได้เอาไม้มาเสียบมันถึงลงง่าย ไม้เสียบลูกชิ้น มันเสียบยากก็ ใช้ไม้นี่แหละเสียบ เนี่ย อ่าตรงรูด้วย ตรงรูก็เสียบไป เสียบเข้าไป ตรงรูก็เสียบเข้าไป ชึบ เนี่ย ง่ายนิดเดียวกันปลูกคุณนายตื่นสาย เอาไม้เสียบนำ รดน้ำเดี๋ยวรากออกไม่หลุดออกดินก็ไม่ไหลออกค่ะ เอาไม้เสียบนำ จะรูดใบหรือไม่รูดใบล่างออกก็ได้นะ แม่ใหญ่แอ๊กไม่ค่อยรูดออก รวดเร็ว พอไหมเนี่ยเมื่อกี้นี้เหลือทีนี้สงสัยจะไม่พอ สงสัยต้องนับรูที่เหลือ เสียบปั๊บ อ่า อีกสักเดือนหนึ่งชมความงาม นะคะ ปลูกไว้เลยเวลาว่างๆ ไม่นานหรอกวันละห้านาทีสิบนาที ปลูกปลูกไปเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ หมดยัง ยังไม่พอเหลือกิโลเนี่ย เดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม เนี่ยต้นพริกก็มีนะอยู่ด้วยกันคุณนายตื่นสาย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยจะมาขอแบ่งเอาที่ออกดอกไปแล้ว เด็ดหักเอาเลยค่ะ ออกดอกไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ ขึ้นมา ไม่ต้องกลัวว่าตายไม่ตายแน่นอนค่ะสวยเหมือนเดิม อันนี้แดดไม่ออกนะเลยยังหุบๆอยู่ นะคะ แดดไม่ออกเลยยังหุบๆอยู่ เด็ดเอาเลยค่ะ กระถางไอกระถางขวดนี้นะไม่มันมันมีแค่กิ่งเดียวเองนะคะเนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กมาเด็ดออกเห็นไหมคะรอยเด็ด รอยเด็ดทีนี้เขาก็แตกกิ่งออกมาเนี่ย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 ตรงดูตรงปลายรอยเด็ดนะเนี่ย พอเด็ดแล้วทีนี้เขาก็ออกมาใหม่สวยเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องกลัวเนี่ยเนี่ย กิ่งล่าง กำลังจะถอดใหม่แล้วเนี่ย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  กำลังจะถอดยอดออกมา เนี่ยแค่กิ่งสองกิ่งเองนะคะขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลย สวยงาม กิ่งเดียวนะเนี่ยพวงนี้เป็นพวงระยะเลย อ่ะลองทำดูนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้ารักถ้าชอบ อ่ะมาดูได้มาแล้ว จะอันนี้จะมาปลูกใหม่ได้มาแล้ว เอามาดูนะคะ อ่า อันนี้เด็ดไปสักหน่อยค่ะเด็ดออก เด็ดออกเลย มันมันดอกมันบานแล้วเด็ดออกค่ะ มาถ้าเราเด็ดออกแล้วเขาก็จะ แตกยอดใหม่จะเป็นพุ่มขึ้นมาสวยกว่าเดิม อย่าไปเสียดายนะคะ เด็ดออกเลยค่ะ อ่าเราจะมาเสียบรูที่เหลือ เสียงดังหน่อยนะเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนน รถวิ่งผ่านเยอะเลย ตลอดนี่แหละบ้านเมืองมันเจริญ <laughs> มันก็เลย ทำให้ มีรถเยอะ อ่ะเสียบไปไม่เป็นไรรถวิ่ง ผ่านก็ไม่เป็นไรเราก็ ทำความสุขให้ตัวเอง ทำบ้านให้ร่มรื่นน่าอยู่สวยงามก็พอ อ่าหมดหรือยังเนี่ยจะพอไหมเนี่ย <laughs> จะพอไหมเนี่ย อ่าเสียบเข้าไป โดนน้ำเดี๋ยวก็ติดติด ไม่ต้องห่วงค่ะติดไม่เหลือ โดนน้ำมา อ่าได้แล้วเรียบร้อยแล้ว อือฮึ อืม ก็จะเอาไปแขวนรวมกันกับเพื่อน เออเชือกติดเชือกติดอะไรทับไว้ ถังดินทับมา โอเคไปละ ได้แล้วไปละ เดี๋ยวจะมาฝาก ฝากรวมไว้กับตรงนี้ ตรงนี้ยังมีที่ว่างเดี๋ยวจะแขวนรวมไว้นะคะ อ่าแขวนรวมไว้หน่อย เนี่ย เอาฝากเพื่อนเขาไว้ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะเดี๋ยวก็สวยงามค่ะเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวให้เจ้าช้างมารดน้ำให้เจ้าช้างมารดน้ำ ทุกต้นที่ปลูกในบ้านจะมีเจ้าช้างมาดูแล เจ้าช้างจะรดน้ำให้เนี่ย สวยไหมคะ อ่า อันนี้มันอยู่ริมถนนเสียงรถดังหน่อย สวยงามตามท้องเรื่องคุณนายตื่นสายนะคะ อ่าดูดูค่ะเอาไปทำได้นะคะนี่ราวตากผ้า อ่าไม่ใช่ราวตากผ้าโครงเหล็ก เก็บเสื้อผ้า เก่าๆเขาทิ้งแล้ว เขาไม่ใช้ เราก็เลยมาทำที่แขวนคุณนายตื่นสายซะเลยก็เลยได้สวยๆแบบนี้ละค่ะ อันนี้ก็อยู่ในกระถางกำลังสวยเลยนะคะถอดยอดออกมาเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปตั้งรวมเพื่อนไว้ แน่อยู่ตรงนี้เอาฝากไว้ตรงนี้นะคะสวยเลยรวมกันเนี่ยกำลังจะออกดอกแล้วนะคะถอดยอดยาวสวย สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กทำด้วยความสุขนะคะฝากด้วยนะคะใครรักใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ